สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ แต่เราออกมาจากข้างหน้าแล้วมาด้านในก็จะเป็นสวนนะครับ อันนี้เป็นสวนผักกาดนะครับผักกาดที่เขาไปทำเป็นผักกาดดองนะครับ เรายังอยู่ที่ตำบล ขุนควน อำเภอปง จังหวัดพะเยาอยู่นะครับ เขาทำอะไรกันครับ โอ้โหมันสวยงามมากครับ ลองมาดูนะครับ ตามมาดู นี่ครับ อันนี้ ที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เห็นยืนอยู่นี่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ อันนี้อยู่ที่อื่นใช่ไหมเนี่ย มันทำอะไรเนี่ยฮะมันทำอะไรครับ ฮะมันทำอะไรเนี่ย มันทำอะไรที่นี่ อย่าลืมนะฮะวิสาหกิจชุมชนภาคใต้แซวบ้างนะฮะถ้าท่านดูภาพนี้ดูคลิปนี้นะแซวเลยนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆนะครับ พี่น้อง ตำบลขุนควนอำเภอปงนะครับ จังหวัดพะเยานะครับ เขาทำจริงๆนะครับ เขาไม่ได้ทำ ฝากไปที่พี่น้องอื่นด้วยนะฮะ ไออาชีพฝันนะอย่า <laughs> ให้มันมีรูปร่างแบบนี้ด้วยนะครับนี่ครับมาดูครับน่าดูมากครับดู โอ้มีคนนำหน้าครับ มีคนนำหน้าอยู่ มีคนนำหน้าไปนะ ทำอะไรครับทำอะไรครับสวัสดีครับทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
มาซื้อผักกาดค่ะ
เราซื้อผักกาดเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปแกงค่ะ
เอาไปแกงนะครับแกงได้ด้วยผักกาดนี้นะครับ โน่นมีพี่น้อง สมาชิกวิสาหกิจด้วยนะ ข้างในสมาชิกวิสาหกิจใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหยกมือกันเพียบเลยนะครับ สวัสดีครับ โอ้โหยกมือกันเพียบเลยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวได้ดูกันทั่วประเทศเลยนะครับ ได้ดูกันทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่อื่นจังหวัดอื่นนะครับ ที่ท่าน จดวิสาหกิจชุมชนแล้วแต่ไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเลยนะครับยังไงท่านต้องดูด้วยนะครับ นี่คือเรื่องของความจริงนะครับ วันนี้นะครับเราก็มา จบงานภารกิจกันที่ ตำบลขุนควนอำเภอปงจังหวัดพะเยาขอบคุณครับ สวัสดีครับ